คุณช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม คุณเป็นแฟนผมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เธอเข้ามาได้ไงใครรับเธอเข้ามา
เจ้าของบริษัทเขาเป็นแฟนใหม่ของฉันเอง
แต่คุณก็ไม่น่าไปโกหกเขาแบบนั้นเลยนะ
ที่แท้ก็สร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดน่าสงสารจริงๆ
ไม่มีใครเขาเชื่อพนักงานตอกต่อยแบบเธอหรอกอย่า
ขนาดเรื่องแฟนมันยังโกหกเลย เดี๋ยว นี่มันอะไรกัน
บีม บีมมาที่นี่ทำไม
ต้องมาสมัครงานนะสิ
นี่ใครคะเดี่ยว
คือ
ฉันก็เป็นแฟนเดี่ยวนะสิ
ไม่ใช่นะวะผมเลิกกับเขาแล้ว
อะไรนะเดี่ยว
ได้ยินไม่ผิดหรอกเราเลิกกันเถอะบีม เดี่ยวเลือกวาเพราะวาจะเป็นคนที่ทำให้เดี่ยวมีเงินมากมาย และมีชีวิตที่ดีขึ้น
อะไรนะครับ ผมจะได้มรดกเป็นเงินของคุณพ่อเหรอครับ
ใช่ แต่มีข้อแม้
ข้อแม้อะไรเหรอครับ ฮะ ต้องมีแฟน จริงๆผมมีแฟนแล้วนะครับ คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วง รอแป๊บนะครับ คุณช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม แค่ตอบว่าใช่ แค่นั้นพอ
ทำไมฉันต้องช่วยคุณด้วย ฉันไม่ได้อยากได้เงินของคุณสักหน่อย
ถ้าคุณไม่ต้องการเงิน แล้วคุณต้องการอะไร
ฉันต้องการทำงานที่นี่
งั้นถ้าผมฝากงานให้คุณได้ คุณโอเคไหม
โอเคสิ แต่ แน่นะว่าฝากได้จริงๆ
แน่สิ
ได้ งั้นเดี๋ยว
คุณพ่อครับ ฟังนะครับ คุณเป็นแฟนผมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะครับคุณพ่อ ผมบอกแล้วว่าผมมีแฟนแล้ว เออ คุณพ่อ ถ้าผมจะฝากเพื่อนเข้าทำงานที่บริษัท ผมต้องติดต่อใครครับ
ติดต่อออมได้เลยลูก
ครับพ่อ ขอบคุณครับ
นี่คุณ ทำไมคุณไม่บอกให้ละเอียดกว่านี้ ว่าฉันต้องเป็นแฟนคุณด้วย
เอาก็คุณไม่ได้ถามผมนี่
คุณนี่มัน
เอาเป็นว่าคุณเข้าไปติดต่อคุณออมได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะรับคุณเข้าทำงาน
ใครเปิดงานของฝ่ายบัญชีทิ้งไว้เนี่ย เฮ้ย ทำไมข้อมูลของบัญชีมีการโอนเงินโดยไม่ผ่านการสั่งซื้อล่ะ
เฮ้ย
มีอะไรวะ
มีคนเข้ามาดูตารางบัญชีของพวกเรา
ไปไม่ได้ไง เข้ารหัสไว้ไม่ใช่เหรอ
วางล็อกอินทิ้งไว้ที่เครื่องพนักงาน
ทำไมสะเพร่าแบบนี้เนี่ย ไปเร็ว
หยุดอยู่นี้นะ
นี่ฝีมือพวกคุณเหรอ พวกคุณโกงเงินบริษัทใช่ไหม
ไม่ได้โกง แค่ยืมมาใช้เฉย
เอ๊ะ นี่มันแฟนเก่าคุณที่คุณไม่เลือก แต่มาเลือกวานี่คะ
ใช่จ้ะ พนักงานทดลองงาน <laughs> ถ้าฉันจะโกง แล้วเธอทำอะไรฉันได้ ฉันเป็นถึงผู้จัดการฝ่ายบุคคล ส่วนนี่ ผู้จัดการฝ่ายบัญชีเลยนะ
ไม่มีใครเขาเชื่อพนักงานตอกต่อยแบบเธอหรอกอย่า
เออ จริงสิ ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องที่เธอเข้ามาทำงาน เธอเข้ามาได้ไง ใครรับเธอเข้ามา
คุณออมเป็นคนรับฉันเข้ามา
คุณออม
ใช่
นี่เธอรู้จักคุณออมได้ไง
ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ ก็เจ้าของบริษัทเขาเป็นแฟนใหม่ของฉันเอง
สวยแล้วเดียว
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้า นาย มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เออผม
อย่าบอกนะ ว่ามาสมัครงาน
อ่ะใช่ใช่
เออ ฉันมีเรื่องให้คุณช่วยหน่อย พอดี ฉันเจอแฟนเก่าอยู่กับแฟนใหม่แล้วเขาพากันดูถูกฉัน คุณรู้จักกับคนภายในใช่ไหม ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
หึ ช่วยอะไรเหรอ
ก็ ฉัน ดันไปโกหกว่าเป็นแฟนกับเจ้าของบริษัทนะสิ ถ้ามีคนมาถามคุณ คุณช่วยเอออไปหน่อยได้ไหม อ๋อแล้วก็ช่วยบอกคุณออมให้ด้วยเผื่อพวกนั้นจะไปถามคุณออม
เออแต่ว่า
นะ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 ช่วยฉันหน่อยนะ
รู้แล้วช่วยก็ช่วย
ขอบคุณนะ
แต่คุณก็ไม่น่าไปโกหกเขาแบบนั้นเลยนะ
ก็ตอนนั้นฉันไม่รู้จะทำยังไงนี่เลยพูดข่มเขาไปก่อน
โถโถโถ ที่แท้ก็สร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมด น่าสงสารจริงๆ
งั้นพวกเราก็ไม่ต้องไปกลัวมันหรอก เพราะคนอย่างมันพูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ ขนาดเรื่องแฟนมันยังโกหกเลย
แต่เรื่องที่พวกคุณโกงบริษัทฉันไม่ได้โกหกนะ
โกงอะไร ไหนอะหลักฐาน
ทำไมเธอจะไปฟ้องใครคุณออมเหรอ <laughs> ไม่มีใครเขาเชื่อพนักงานฝึกงานอย่างเธอหรอก
แต่ถ้าผมพูดคุณออมต้องเชื่อแน่
แล้วนี่แกเป็นใคร อย่าบอกนะว่าเป็นแฟนใหม่ยายบีม
ใช่เขาเป็นแฟนผม
ดูไปเดียวสภาพแบบนี้น่าจะมาสมัครเป็นรปภ.
เสียงคุณออมนี่
ใช่จริงด้วย
สวัสดีครับคุณออม ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัท รบกวนคุณออมเรียกตำรวจมาที่นี่ทีครับ เพราะที่นี่ มีคนโกงเงินบริษัทของผม
ตำรวจ
สวยแล้วเดี๋ยวทำไงดีอะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอด้วยดิเดี๋ยว
ครับ รบกวนจัดการให้ด้วยนะครับคุณออม คุณไม่ได้โกหกนะ คุณเป็นแฟนเจ้าของบริษัทจริงๆ
หมายความว่า คุณเป็น
ใช่ ผมเป็นเจ้าของบริษัท และคุณก็เป็นแฟนของเจ้าของบริษัทด้วย
บ้าน่ะพูดอะไรก็ไม่รู้
เราจะเขินทำไมเนี่ย
ไม่ได้เขินสักหน่อย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน